ปัญหาที่ไม่ควรมองข้ามก็คือเรื่องนาฬิกาเครื่องนะครับ ต้องตั้งให้ตรงนะครับ ถ้าตั้งไม่ตรงแล้วเนี่ย บางแอปบางตัวมันไม่ให้เข้า มันไปมองถึงระบบ Security ภายในนะครับ จะต้องตั้งให้ตรงนะครับ อาจจะเป็นการ sync ให้กับ ตัวระบบ sync ไปเลยครับ ตรงกัน หรือวิธีหนึ่งก็คือภายในของเครื่องนะครับ ของ Acer ตัวนี้ คือแบต แบต BIOS หมดนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่ามันมัน work ไหมนะ แต่ว่าผมตั้งให้มัน sync กันแล้ว เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีนะครับว่าระบบจะใช้งานได้ไหม ทดสอบดู
เข้าหน้านี้มันเข้าไม่ได้มันเด้งออกหน้าตรงนี้
โอ ที พี
หน้าล็อกอินหน้าเนี่ย มันจะเข้าได้แต่ปัญหาคือ หน้าเนี่ยมันจะเข้าไม่ได้